สวัสดีครับ นี่คือเราจะมาวัดขดลวดเคลื่อนที่นะครับ หรือ moving coil นะครับ ขดลวดเคลื่อนที่นะครับ หรือ moving coil นะครับ ว่ามันกินโวลต์เท่าไหร่นะครับ และกินกระแสเท่าไหร่นะครับ คืออยากรู้นะครับว่ามันกินกันเท่าไหร่ครับ และกระแสกินเท่าไหร่ครับ เราก็จะทำการวัดครับ อันนี้เป็นมิเตอร์SANWAแท้นะครับ รุ่น YX 361 TR ครับ อันนี้เป็นปี 2548 นะครับ ผมซื้อในราคา 1,500 บาทนะครับ ปี 2548 นะครับ จากนั้นก็คือ จากนี้ก็คืออันนี้คือ M ลบก็คือขั้วบวกครับไอ้ขั้วลบครับอันนี้ขั้วบวกครับขั้วบวกอยู่ซ้ายมือนะครับขั้วลบอยู่ขวามือนะครับ สังเกตขั้วลบมันจะมี R ตัวด้วยนะครับ อันนี้เป็น R เสริมนะครับ รุ่นอื่นจะไม่มีนะครับ มันมีเฉพาะรุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ยครับ จากนั้นสายคีบสีแดงก็จับสีแดงครับ สายคีบสีดำก็จับสีดำนะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะวัดด้วยมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ Unity UT714 ครับ ซึ่งมีความแม่นยำสูงครับปรับไปที่ย่านคูณ1ครับ แล้วจากนั้นก็ปรับ volume นะครับกับไอ zero ohm นะครับ ให้สูงสุดนะครับ ให้ได้สุดเลยนะครับ จากนั้นก็จะทำการวัดครับ วัดแล้วได้เท่าไหร่ครับ 0.058 โวลต์นะครับ ที่ย่านคูณ1ครับ 0.058 โวลต์นะครับ 0.057 นะครับ กินกระแสน้อยมากนะครับ กินโวลต์น้อยมากนะครับ 0.05 นะครับ หรือ 50 มิลลิโวลต์นะเท่านั้นเองครับ 57 มิลลิโวลต์เท่านั้นเองครับย่านคูณ10ได้ 69 มิลลิโวลต์นะครับ หรือ 0.069 โวลต์ครับ ซึ่งกินโวลต์น้อยมากครับจากนั้นปรับไปที่ย่านคูณ100ครับ ได้ 0.07 นะครับ หรือ 70 มิลลิโวลต์นั่นเองครับ จากนั้นก็ปรับไปที่ย่านคูณ 1K ครับ ได้กระแสเท่าไหร่ได้โวลต์เท่าไหร่ครับ 0.071 โวลต์นะครับ หรือ 71 มิลลิโวลต์นะครับ จากนั้นย่านคูณ 10K ครับ ย่านคูณ 10K นี่จะมีไฟออกมา 12 โวลต์นะครับ จะได้ 0.067 โวลต์นะครับ หรือ 67 มิลลิโวลต์เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งใช้โวลต์ต่ำมากครับ เราปรับสูงสุดเลยนะครับ ดังนั้น จะได้เท่านี้นะครับ 0.67 มิลลิโวลต์นะครับ หรือ 0.067 โวลต์นะครับ 9 โวลต์กับ 3 โวลต์จะต่อกันนะครับ เมื่อปรับมาที่ย่านคูณ 10K นะครับ จากนั้นผมจะปรับ VR นะครับ เป็น R25 นะครับเขาเรียกว่าในวงจรเขาเรียกว่า R25 นะครับ เป็น VR ปรับนะครับ ปรับไปที่ย่านคูณ1นะครับ เอาแบบ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ จนต่ำสุดนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ไฟจะตกนะครับ เหลือ 0.033 โวลต์นะครับ 0.033 หรือ 33 มิลลิโวลต์นะครับ จากนั้นปรับไปที่ย่านคูณ 10 ครับ ได้ 0.039 โวลต์ หรือ 39 มิลลิโวลต์เท่านั้นเองนะครับ นั้นปรับมาที่ย่านคูณ100ครับ จะปรับมาย่านคูณ100ก็ได้ 0.04 โวลต์ครับ หรือ 40 มิลลิโวลต์ครับ จากนั้นก็จะปรับไปที่ย่านคูณ 1K ครับ ย่านคูณ 1K จะได้ 0.04 เหมือนกันครับ หรือ 40 มิลลิโวลต์นะครับ จากนั้นปรับที่ย่านคูณ 10K ครับ ย่านคูณ 10K จะมี 0.042 โวลต์นะครับหรือ 42 มิลลิโวลต์นะครับ ซึ่งใช้โวลต์ต่ำมากนะครับ จากนั้นผมจะลองใช้มิเตอร์เข็มมาวัดบ้างนะครับเอาSANWAแท้กับSANWAแท้วัดกันว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัว 2558 ครับซื้อมา 1,500 เหมือนกันครับปี 2558 ครับ จากนั้นปรับไปที่ย่านคูณ 1 ครับ ปรับVR R25 นะครับ ให้สูงสุดเลยครับจากนั้นก็ ทำการ ได้เท่าไหร่ครับ ปรับ ให้ต่ำให้สูงสุดนะครับ จากนั้นทำการวัดนะครับสังเกตดูเข็มจะขึ้นไม่สุดนะครับเห็นไหมครับมิเตอร์เข็มมันดึงกระแสไปเลยเข็มขึ้นไม่สุดด้วยครับ ผมจะลองเอาออกนะครับ ปรากฏว่าเป็นไงครับขึ้นสุดเลยครับ แสดงว่ามิเตอร์เข็มนะครับกินกระแสมากกว่ามิเตอร์ดิจิตอลจริงๆนะครับ มันเลยทำให้มันตกนะครับ มันก็ตกนะครับนี่ขนาดปรับสูงสุดแล้วนะครับ นี่เราจะลองปรับดูนะครับปรับสูงสุดได้เท่าไหร่ครับ เข็มขึ้นไม่สุดนะครับได้เท่าไหร่ครับ อันนี้ได้นะครับได้ 0.036 โวลต์นะครับ หรือ 36 มิลลิโวลต์นะครับย่านคูณ 10 นะครับได้ 0.044 โวลต์นะครับ จากนั้นก็ปรับไปย่านคูณ 100 ครับ ได้ 0.045 โวลต์นะครับ หรือ 45 มิลลิโวลต์นะครับ จากนั้นปรับไปย่านคูณ 1K ครับ ได้ 0.046 โวลต์นะครับหรือ 46 มิลลิโวลต์นะครับ จากนั้นปรับไปย่านคูณ 10K นะครับ จะได้ 0.043 โวลต์นะครับหรือ 43 มิลลิโวลต์ครับ จากนั้นนะครับ ผมจะปรับ VR 25 นะครับ ไปต่ำสุดเลยครับ ผมจะปรับ VR 25 ไปต่ำสุดครับ ปรับไปต่ำสุดเลยนะครับ แล้วทำการวัดครับจะได้ 0.02 โวลต์นะครับหรือ 20 มิลลิโวลต์นะครับ 0.02 โวลต์หรือ 20 มิลลิโวลต์เท่านั้นเองนะครับ จากนั้นนะครับก็ปรับไปย่านคูณ 10 ครับ ย่านคูณ 10 นะครับ จะได้ 0.024 โวลต์นะครับ จากนั้นย่านคูณ 100 นะครับ 0.025 โวลต์นะครับ 0.025 โวลต์หรือ 25 มิลลิโวลต์นะครับ จากนั้นก็ปรับไป นะครับย่านคูณ 1K ครับ ก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ 0.026 โวลต์นะครับ 0.026 โวลต์นะครับ จากนั้นปรับไปที่ย่านคูณ 10 นะครับ ด้านคูณ 10 ก็ได้ 0.026 โวลต์ 0.025 โวลต์นะครับ 0.025 โวลต์หรือ 25 มิลลิโวลต์นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะมาวัดกระแสนะครับ จะทำการวัดกระแสนะครับ การวัดกระแสก็ต้อง
ผมมันสูงนะ
เป็นการวัดแบบอนุกรมนะครับหรือวัดแบบต่อแขนนะครับ เราจะต้องลอยผมจะลอยขั้วลบออกครับ จากนั้นก็เอาสายคีบสีแดงนะครับจับที่ขั้วลบนะครับ ของขดลวดเคลื่อนที่นะครับหรือ MOVING COIL นะครับ จากนั้นก็เอาสายสีดำจับที่ ไอ้สายนี้ก็คือขั้วลบคอมนั่นเองครับมันจะไป ที่ขั้วลบคอมนั่นเองครับ บวกมันจะวิ่งผ่านมานะครับแล้วก็ไปเข้ามิเตอร์นะครับแล้วก็ออกมิเตอร์นะครับเป็นสายสีดำออกมานะ สายสีแดงนะครับเรามาออกสายสีดำผ่านมิเตอร์สายสีแดงไปผ่านมิเตอร์แล้วก็ออก สายสีดำนะครับแล้วมาเข้าตรงนี้นะครับขั้วลบคอมนั่นเองครับ แล้วสายสีเขียวเนี่ยจะต่อกับขั้วลบคอมโดยตรงนะครับ จากนั้นก็ทำการ ผมก็ตั้งไปที่ย่าน 0.1 เหมือนเดิมครับ 0.1 ก็คือ 50 ไมโครแอมป์นั่นเองนะครับ มันจะเป็น2อย่างนะครับ 0.1 โวลต์นะครับ แล้วก็ 50 ไมโครแอมป์ด้วยครับ เมื่อเราวัดเราก็จะวัดนะครับ เราได้ต่ออนุกรมนะครับมันก็จะเป็นการวัดแบบกระแสครับถ้าต่อ คร่อมแบบขนานปุ๊บมันก็จะเป็นการวัดโวลต์นะครับ อันนี้เป็นวัดแบบกระแสนะครับแบบอนุกรม ได้เท่าไหร่ครับ ได้ที่ 40 ไมโครแอมป์ครับ เก็บเข็มจะไม่ขึ้นไปสูงนะครับมันกินกระแสเยอะ อันนี้ 40 ไมโครแอมป์ครับ ย่านคูณ 1นี่ครับ ปรับ R25 สูงสุดได้ 40 ไมโครแอมป์ครับ 40 ไมโครแอมป์นี่ 50 ไมโครแอมป์ครับได้ 40 ไมโครแอมป์ จากนั้นปรับไปย่านคูณ 10 ครับ ย่านคูณ 10 ได้ 42 ไมโครแอมป์ครับ ย่านคูณ 10 ได้40ไม่ใช่ฮะ47 ไมโครแอมป์ครับ ย่านคูณ 100นะครับได้ 48 ไมโครแอมป์ครับ ย่านคูณ 1K ครับ ได้ 48 ไมโครแอมป์ครับ ย่านคูณ 10K ครับ ปรับไปย่านคูณ 10K ดูครับ ย่านคูณ 10K ได้ 48 ไมโครแอมป์ครับ อันนี้มันย่าน50ไมโครแอมป์นะครับ จากนั้นปรับ R25 ให้มาสุดเลยครับ จากนั้นก็ปรับมาที่ย่านคูณ1นะครับจะดูต่ำสุดนะครับต่ำสุดได้อะไรครับกระแส ได้23ไมโครแอมป์ครับ23ไมโครแอมป์นะครับย่านคูณ1ย่านคูณ1ได้23ไมโครแอมป์ครับ จากนั้นปรับไปย่านคูณ10ครับย่านคูณ10ได้28ไมโครแอมป์ครับ ย่านคูณ100ได้28ไมโครแอมป์ครับ ย่านคูณ 1K ครับ 1K ก็ได้28ไมโครแอมป์ครับ28ไมโครแอมป์นะครับ จากนั้นก็ย่านคูณ 10K ครับย่านคูณ 10K ได้เท่าไหร่ครับ ได้30ไมโครแอมป์ครับ การวัดด้วยมิเตอร์เข็มจะเที่ยงสู้มิเตอร์ดิจิตอลไม่ได้ครับเพราะมิเตอร์ดิจิตอลจะกินกระแสน้อยกว่านะครับจะทำให้แม่นยำสูงกว่านั่นเองครับ ดังนั้นผมก็จะคีบเอามิเตอร์ตัวนี้มาวัดกระแสครับโดยไปเสียบที่รูมิลลิไมโครแอมป์มิลลิแอมป์นะครับ เสียบที่มิลลิแอมป์ไมโครแอมป์ นะครับ จากนั้นก็ปรับไปย่านไมโครแอมป์ครับ หลังจากปรับไปย่านไมโครแอมป์ก็ดูนะครับ เราจะดูว่ามัน ได้กระแสเท่าไหร่ครับปรับ R25 ให้สูงสุดครับ ตรงนี้นะครับสังเกตดูจะขึ้นไปสูงเหมือนกันครับมันก็มีการกินกระแสเหมือนกันก็ตกเหมือนกันนะครับ แต่มิเตอร์เข็มจะตกมากกว่า อันนี้ได้81ไมโครแอมป์ครับ80ไมโครแอมป์ครับย่าน1 80ไมโครแอมป์ครับ จากนั้นต่อไปย่านคูณ10ครับ ย่านคูณ10ได้96ไมโครแอมป์ครับ ย่านคูณ10ได้96ไมโครแอมป์ครับ จากนั้นผมจะปรับไปย่านคูณ100นะครับ ย่านคูณ100ก็ได้98ไมโครแอมป์ครับ ย่านคูณ100ได้98ไมโครแอมป์ครับ จากนั้นต่อไปย่านคูณ 1K ครับ ย่านคูณ 1K ได้99ไมโครแอมป์ครับ ย่านคูณ 1K ได้99ไมโครแอมป์ครับ จากนั้นปรับไปย่านคูณ10นะครับได้96ได้97ไมโครแอมป์ครับ การวัดมิเตอร์ดิจิตอลนะครับต้องตรงย่านนะครับถ้าไม่ตรงย่านก็จะเพี้ยนเหมือนกันครับ ทีนี้ผมจะลองวัดมิลลิแอมป์นะครับเป็นการวัดย่านที่เพี้ยนขึ้นไปนะครับหมายความว่าไม่ตรงย่านนะครับ วัดระดับนี้ต้องวัดย่านไมโครแอมป์ครับ ผมจะลอง อันนี้45ไมโครแอมป์นะครับย่านคูณ1ผมจะปรับเป็นมิลลิแอมป์นะครับ เห็นไหมครับเป็น42ไมโครแอมป์เองครับ เป็น42ไมโครแอมป์เองครับ มันเพี้ยนนะครับ เพราะว่ามันผิดย่านปุ๊บมันจะทำให้ค่ามันเปลี่ยนแปลงครับเพราะฉะนั้นการวัดต้องวัดตรงย่านครับ ย่านคูณ10ครับ ไปย่านคูณ10ขึ้น51 50ไมโครแอมป์ครับ จากนั้นวัดไปย่านคูณ100ครับ52ไมโครแอมป์ครับ จากนั้นก็จะวัดไปย่านคูณ 1K ครับ ย่านคูณ 1K ก็จะได้52ไมโครแอมป์ครับ50 52 52ไมโครแอมป์ครับ จากนั้นก็วัดย่านคูณ 10K ครับ ย่านคูณ 10K ก็ได้50ไมโครแอมป์ครับ สังเกตว่ามันจะได้ต่ำกว่าย่านไมโครแอมป์นะครับเพราะว่ามันผิดย่านครับมันก็จะเพี้ยนครับ เพราะฉะนั้นเราต้องวัดให้ตรงย่านด้วย ย่านนี้ใช้ไม่ได้นะครับย่านมิลลิแอมป์วัดไม่ได้ครับมันเพี้ยน ทีนี้ผมก็จะปรับต่ำสุดครับ ต่ำสุดนะครับผมจะปรับ ไปที่ย่านไมโครแอมป์นะครับย่านนี้นะครับต้องวัดที่ย่านนี้นะครับเพราะระดับนี้นะครับ46 ไมโครแอมป์ครับ 46.7 ไมโครแอมป์ครับ จากนั้นก็ปรับไปย่านคูณ10ครับ ได้54ไมโครแอมป์ครับ55ไมโครแอมป์ จากนั้นก็ปรับไปย่านคูณ100ครับ จากนั้นก็ปรับไปย่านคูณ100ครับ ได้เท่าไหร่ครับ57ไมโครแอมป์ครับ57ไมโครแอมป์ จากนั้นก็ปรับไปย่านคูณ 1K ครับ จากนั้นก็ปรับไปย่านคูณ 1K ครับ ย่านคูณ 1K นะครับ จะได้57ไมโครแอมป์ครับ อันนี้เราปรับ VR แบบทวนเข็มนาฬิกานะครับ ต่ำสุดนะครับ จากนั้นปรับคูณ 10K ครับได้60ไมโครแอมป์ครับ60ไมโครแอมป์ครับ จากนั้นผมจะลองปรับ ไปย่านคูณ1ครั้งครับแล้วก็ผมจะลองวัดด้วยย่านมิลลิแอมป์นะครับ ดูครับได้เท่าไหร่ครับ24ไมโครแอมป์ครับ22ไมโครแอมป์นะครับ มันจะตกนะครับ มันจะตกกว่าไมโครแอมป์นะครับเพราะฉะนั้น ต้องวัดให้ตรงย่านครับอันนี้ได้26ไมโครแอมป์ครับย่านคูณ10 28ไมโครแอมป์ครับจากนั้นไปย่านคูณ100ได้ ย่านคูณ100นะครับ ได้28ไมโครแอมป์ครับ หรือ 0.028 มิลลิแอมป์ครับจากนั้นปรับไปที่ย่านคูณ 1K ครับ ย่าน 1K ก็ได้0ได้ 28 ไมโครแอมป์ครับ หรือ 0.028 มิลลิแอมป์จากนั้นปรับไปย่านคูณ 10K ครับ ย่านคูณ 10K ได้เหมือนกันได้ 30 ไมโครแอมป์ครับ ได้ 30 ไมโครแอมป์ สรุปเลยนะครับย่านคูณ 1K นะครับโวลต์สูงสุดอยู่ที่ย่านคูณ 1K นะครับได้ 0.071 โวลต์นะครับ แล้วก็โวลต์ที่อยู่ได้ต่ำสุดนะครับคือย่านคูณ1ครับได้ 0.033 โวลต์ครับ อยู่ย่านคูณ1นะครับต่ำสุดนะครับโวลต์ได้ 0.033 โวลต์ ส่วนกระแสนะครับสูงสุดอยู่ที่ย่านคูณ 1K นะครับ 99 ไมโครแอมป์ครับ แล้วก็ย่านคูณ1ครับ ย่านคูณ1ก็คือกระแสต่ำสุดนะครับกระแสต่ำสุดอยู่ที่ย่านคูณ1ครับ 46 ไมโครแอมป์ครับ สรุปแค่นี้ครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ